เดี๋ยวก่อน เอาผลไม้กลับไปด้วย สวัสดีครับคุณจู เชิญนั่งครับ ชานะครับ
คุณปรีชา โครงการหมู่บ้านที่ผ่านมาที่ฉันร่วมงานกับคุณ ผลตอบรับดีมากเลยนะคะ ครั้งนี้ฉันมีโครงการใหม่ที่จะมาร่วมโปรเจกต์กับคุณ คุณลองดูเอกสารนี้นะคะ
ครับ ผมยินดีมากเลยนะครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคุณจูอีกครั้งนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจผม
คุณปรีชาครับ มีคนสองคนขอเข้ามาพบครับ
เชิญเข้ามาเลยครับ
คุณม่อนกับคุณนานี่
คุณจู ผ่านมาตั้งหลายปีแล้ว คุณจูยังจำเขาสองคนได้อยู่หรอครับ
จำได้สิ
พี่ปีชาคะ ตอนนี้พ่อเราป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนี้อาการแย่มากๆเลยค่ะ พวกเราสองพี่น้องไม่รู้จะไปยืมใครที่ไหนแล้วค่ะ เลยอยากจะมาขอยืมพี่สัก200,000ได้ไหมคะ
น้องนา ไม่ใช่ว่าพี่ไม่อยากให้ยืมนะ ตอนนี้การเงินของพี่ไม่ค่อยคล่อง พี่ว่าลองไปยืมคนอื่นก่อนเถอะ
แต่พี่ปรีชาครับ คนที่เราควรไปยืม เราก็ไปมาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราสองคนไม่รู้จะทำยังไงจริงๆครับ
เงินอะตอนนี้ไม่มีจริงๆ แต่ถ้าไม่รีบนะ นั่งดื่มชากันก่อนไหม
ไม่รบกวนแล้วครับ ผมเอาผลไม้มาฝาก ไปนะเรากลับกันเถอะ นะ ไปสิ
เดี๋ยวก่อน เอาผลไม้กลับไปด้วย
อย่าเพิ่งเอาไปสิ ดูผลไม้ยังสดๆอยู่เลย ไหนลองชิมหน่อยสิ
คุณจู มันสดตรงไหนเนี่ย ไว้อีก2 วันผมไปตลาด ผมจะแวะซื้อไปฝากให้นะครับ
รสชาติอร่อยมากเลย
ถ้าคุณจูชอบเก็บไว้ทานได้เลยนะคะ คราวหน้าฉันจะเก็บมาฝากอีกค่ะ แต่ตอนนี้ยังมีเรื่องที่ต้องทำ พวกเราสองคนขอตัวก่อนนะคะ ไปพี่
เดี๋ยวก่อน ผลไม้นี้ฉันไม่กินฟรีหรอก นี่เป็นค่าผลไม้ รับไว้สิ
รับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ พวกเราสองคนรับเงินคุณจูไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ อีกอย่าง พวกเราก็ไม่ได้สนิทกันด้วยค่ะ
ถึงฉันจะไม่ได้สนิทกับพวกคุณ แต่ฉันก็นับถือความดีของพวกคุณ
เหนื่อย
นี่นา ม่อน คุณจูมอบโปรเจกต์ให้พี่ไปดูแลอ่ะ
พี่ปีชา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะ
ใช่ครับพี่
แต่ว่า
พี่มีอะไรบอกมาเลยพี่ไม่ต้องเกรงใจ
ใช่พี่ พวกเราเป็นพี่น้องกัน เรื่องไหนช่วยเหลือกันได้ แล้วก็ควรช่วยเหลือกัน ขัดสนเรื่องเงินใช่ไหมล่ะพี่ หลายปีมานี้ฉันก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง พี่เอาไปใช้ก่อนนะ
ส่วนผม มีอยู่10,000พี่เอาไปใช้ก่อน
ครับผม ถ้าโปรเจกต์นี้สำเร็จ เราสามคนจะสุขไปด้วยกันนะ ไป
เย้
ไปกินอะไรกันดีครับพี่วันนี้พี่เลี้ยงแล้วกัน
ไปไปกินข้าวกัน
อ่ะไปพี่ไป
คนเราไม่มีอะไรที่มีค่ามากกว่าคำว่าพี่น้องหรอก ที่คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน ที่สำคัญคือคนที่เคยช่วยเหลือเราตอนที่เราลำบาก ไม่ทิ้งเราไปไหน ฉันยินดีที่จะช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าและเห็นใจคนอื่น เพราะฉันเชื่อว่า พวกคุณเป็นคนที่รู้จักกตัญญูรู้คุณ และยิ่งเชื่อว่าคนที่พยายามทำเพื่อคนอื่น จะประสบความสำเร็จแน่นอน นี่ค่ารักษาพยาบาลรับไว้สิ
ขอบคุณมากนะคะคุณจู
ฉันหวังว่าต่อไปนี้พวกคุณสองคนจะวางแผนเรื่องการเงินให้ดีกว่านี้นะคะ จะได้ไม่เดือดร้อนคนอื่น
ค่ะคุณจู
ตอนนี้ยังไม่เย็นเลย เราไปทานข้าวกัน
เดี๋ยวก่อนครับคุณจู แล้วโปรเจกต์ของเราล่ะ
เงินแค่ไม่กี่แสน คุณก็ไม่ยอมควักออกมา แล้วจะไปคุยเรื่องโปรเจกต์ตั้ง100 ล้านได้ยังไง
คุณจู ไม่ใช่ว่าผมไม่สามารถเอาออกมาได้ เพียงแต่
ปรีชา จำไว้นะ เกิดเป็นคนหัดรู้จักช่วยเหลือคนอื่นบ้าง ตอนที่เราลำบาก ยังมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย ตอนนี้เราได้ดีแล้ว อย่าลืมผู้ที่มีพระคุณต่อเรา เป็นคนอย่าเป็นวัวลืมตีนนะปรีชา